พะแพ่ม พะแพ่ม สวัสดีครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผมเอาบอกก่อนเลยบอกก่อนเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องไปเชียร์ทีมของไทยสักหน่อยจิ้งจอกสยามนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะกำลังจะชิงแชมป์กับ เอฟ เอ Cup นะกับเชลซีแล้วนะ แล้วก็วันนี้วันนี้อ้าวยังจะใช้สูตรพี่ท่านหนึ่งอยู่นะ ที่บอกว่าเข้าปุ๊บพูดไปนิดนิดหน่อยหน่อยพูดไปโม้ไปนะครับ แล้วก็เข้าห้องห้องเล็กสุดหรือห้องกลางนะ เออ ประมาณนับหนึ่งถึงสิบอะไรนี่แหละ แล้วมันจะเด้งเข้าไปฉากของไอ้นี่เลย ฉากของเอ่อกบนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่น ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เชื่อใจมั่นใจเรื่องการเบิกการถอนนะครับผม เอามานะว่าน่าจะพอละ เอาอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว <laughs> ไม่สำเร็จครับ นี่นะ ไม่สำเร็จจริงๆนะ นี่นะ เอาจริงๆ คือพี่เขาบอกว่า เขาบอกนะอย่างนี้ครับ เขา เขา เขาบอกนะ บอกว่า ไอ้เนี่ย เข้า เข้ามาปุ๊บ เข้าเกมมาปุ๊บ บ่นๆ พูดพูดโม้ๆไปก่อน แล้วก็สักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยเข้า แล้วมันจะไปที่ฉากกบ อ่ะ ก็ลองดู แล้วนี่คราวที่แล้วเข้าห้องใหญ่สุด ห้องก๊อตไลท์ไม่ได้ พี่ก็บอกว่าต้องห้องกลางหรือห้องเล็ก อ้าว นี่มาห้องกลาง ไม่สำเร็จอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน
ของไร้ที่สุดจากองค์ราชา
กลับมาวอร์มปืนเหมือนเดิมครับพี่น้อง อ้าว ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่ว่ากันนะจ้า ไม่ว่ากัน อ่ะ ก็ไปจ้ะ อ่า นัดละห้าบาท อ่ะ จัดไปนะครับ จัดไป ก็ยังมี inbox มาหานานะว่าแบบ เฮ้ย น้าขอห้าบาทหน่อย ขอปรับปืนหน่อย อ่ะ วันนี้ก็จัดให้เหมือนกัน อ่ะ ทั้งห้าบาท ทั้งปรับปืน อ่ะ เอาหมดทุกอย่างครับ นี่ปรับเป็นเจ็ดบาทให้แล้วนะ เออ เอามาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เจ็ดบาทก็เสียวๆหน่อย เพราะว่าเข้า สามพัน นะ ก็จะมีแค่ประมาณ ไม่ถึง สามร้อย นัดนะ ก็ต้องยิงให้คุ้มค่านะครับ เออ บอกเลยว่าต้องยิงให้คุ้มค่า วิธีการยิงนะ
เจ้าคู่ควร
ยิงเป็นชุดนะอย่ายิงแบบทิ้งยาวๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีแค่ สามร้อย นัดนี่แวบเดียวหมดจริงๆนะ เออบอกเลย
สายฟ้าจงลงมา
เออ มา เรียกทุนก่อน เรียกทุนหายไปเยอะนะ เนี่ยพอยิงเจ็ดบาทแล้วไปเร็วนะครับ ทุกคนรอดู ดูไว้นะ ดูไว้นะ เออ
เจ้าคู่ควร
เออเขายังชั่ว กะว่าจะเลิกนะยิงเป็นชุดปุ๊บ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 เห็นไหมครับเมื่อกี้นะยิงให้ดูแล้วนะเออ
สายฟ้าจงลงมา
โอเค เรียกทุนกลับมาเรียกทุนกลับมา อ้าวระหว่างนี้นะครับระหว่างนี้เปลี่ยนน้ำพอดีขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับจาก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะตอนนี้ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับมีโปรโมชั่นนะครับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโบเอ้ยไม่ใช่โทษประธานโทษยกมือไหว้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าไปเลือกเลยนะครับทักไปที่แอดมิน แอด ว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับไปสมัครสมาชิกเลยแล้วบอกแอดมินเลือกไปเลยจะเอาโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไหนฝาก ห้าสิบ โบนัส ห้าสิบ หรือฝากร้อยโบนัสร้อยนะครับเอามาซองซองซองแซงซองไหนสว่างซองนี้แหละนั่นไงโอ้โหพันสี่เยี่ยม โอเค โอ้โหตื่นเต้นดีใจอ้าวไปทักกับแอดมินนะครับว่าอยากได้โปรแบบไหนแล้วเขาไม่ได้มีดีแค่ยิงปลานะจ๊ะเขามีถ้าอยากแทงบอลนะรีบเลยยังทันนะครับคู่ชิง
โอ้ไม่นะ
เอฟ เอ ตอนนี้นะครับหรือว่าอยากจะเล่นสล็อตอยากเล่นบาคาร่าอยากตีไก่อยากไก่ชนอยากไฮโลมีหมดนะครับไปเลยไปทักกับแอดมินได้นะจ๊ะแต่นะถนัดแต่ยิงปลาจ้ะบอกไว้เลยจ้ะเอามามีทุนแล้วลุย โอ้โหยิงสองนัดด้วยอย่าเพิ่งแตกนะวิ่งไปหาเขาด้วยหมาหาน้าก่อน ช็อตก็ได้วะ ช็อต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  หมาดิ่งมาแล้วดิ่งมาแล้วนี่ไงบอกแล้วดิ่งลงมาแล้วเป็นยังไงล่ะ เยี่ยม ตัวแรกโอ้โหดูตัวเลขสวยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อ้าว พันเจ็ดห้าสิบเอง เล็กน้อยมาก อ้าว ทะลุแล้วนี่ยังไงดีออกไหม อีกหน่อยอีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อยมันเร็วขออีกนิดขออีกสักตัวได้เปล่าผมไม่รู้นะ หรือว่าจะต้อง ตามทุนก็ไม่รู้ จับจังหวะดีๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะมีเพื่อนยิงนัดละนัดเบิ้ลด้วยนะกระสุนเขาจะเร็วนะครับนะถ้าเกิดเจอสถานการณ์อย่างนี้นะนะจะเน้นตรงที่หนักๆนะครับตรงเวลาที่มันวิ่งเข้าหาเราอะนะ ไปละครบสี่รอบอ่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเอาเพื่อนไปพอดีเอาเซตโอ้โห เอาเหลือแต่น้าแล้วดิ มาวัดกันวัดกันวัดกันไม่มีใครแย่งด้วยสงสัยทุกคนรอไปเตรียมเชียร์จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมของคนไทยนะจ๊ะ ไปไหนแล้วเอามาแล้วนี่ไงมา ไม่มีใครแย่งชิวๆไม่มีใครแย่งแตกที่น้านี่แหละ แตกสิเว้ยยังไม่แตก ตีฟรีได้ไหมไม่ได้ มานัดละสิบไปเลย วัดกัน วัด เออเป็นยังไง แตกแล้วจ้า สบายออกได้แล้วอย่างเงี้ย โอ้ ได้น้อยจังได้แค่ร้อยยี่สิบหรอ โอ้คูณแค่ร้อยยี่สิบครับทุกคน อ้าวแต่ก็โอเคนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย นะเข้ามา สองพัน นะครับอ้าวโอเคถ้าอย่างนั้นนะไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนะจะไปเชียร์เลสเตอร์แล้วนะจ้าอีกแป๊บเดียวโอเคงั้นนะไปแล้วนะครับ